ตัวอย่าง เจ็ดจุดหนึ่งสอง จะเป็นตัวอย่างแรกนะคะของการหาปริมาตรนะคะของรูปทรงตันนะคะ ที่นะคะเขาให้เราหาปริมาตรนะคะที่เกิดจากการหมุนนะคะพื้นที่ระหว่างเส้นโค้ง y เท่ากับ square root x นะคะทีนี้นะคะเรามีกราฟมาแล้วนะคะครูมีกราฟมาให้เราแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเราใส่รายละเอียดนะคะเพิ่มเติมเข้าไปนิดนึงนะคะทีนี้นะคะเอ่อกราฟนะคะที่ให้ไปเนี่ยนะคะเป็นกราฟนะคะของ y เท่ากับ square root x ค่ะเป็นกราฟของ y เท่ากับ square root x นะคะเสร็จแล้วนะคะเราต้องการนะคะจะหาปริมาตรที่เกิดจากการหมุนพื้นที่ระหว่าง y เท่ากับ square root x นะคะกับแกน x นะคะจาก x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับสี่นะคะจาก x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับสี่นะคะอันนี้เป็นแกน x นะคะอ่ะครูเขียนให้ชัดๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นแกน y นะคะแล้วก็นะคะเราหมุนรอบแกน x นะคะเราหมุนรอบแกน x ครูเขียนสัญลักษณ์หมุนรอบไว้นะคะแล้วก็นะคะเราจะหมุนพื้นที่นะคะระหว่าง y เท่ากับ square root x กับแกน x นะคะจาก x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับสี่นะคะเพราะฉะนั้นเราขีดขอบเขตนะคะของพื้นที่ที่เราจะนำมาหมุนนะคะอันนี้นะคะเป็นนะคะ x เท่ากับหนึ่งนะคะเด็กๆขีดเลยนะคะแล้วก็นะคะถึง x เท่ากับสี่นะคะถึง x เท่ากับสี่นะคะคือเส้นนี้นะคะเราก็นะคะจะแรงเงาหรือไม่แรงเงาพื้นที่ก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าเราแรงเงาพื้นที่นะคะพื้นที่ที่เราจะนำไปหมุนนะคะคือพื้นที่นะคะที่เราแรงเงาอยู่ตอนนี้นะคะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอเราหมุนรอบแกน x นะคะอย่างที่ครูบอกนะคะเราก็นะคะสร้างแถบตั้งฉากแกน x นะคะะสร้างแถบตั้งฉากแกน x นะคะมันจะลายตานิดนึงนะคะทีนี้นะคะเราก็นะคะจะนะคะแถบตัวนี้นะคะเราก็จะเขียนเป็นเส้นทึบเลยนะคะเป็นแถบทึบเลยนะคะแถบตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนะคะที่บอกเราว่าตอนนี้เรากำลังจะใช้ dx นะนะคะถึงแม้เราจะไม่มีใช้ dy ก็ตามนะคะะเสร็จแล้วนะคะจะเขียนแถบเล็กหรือแถบใหญ่ก็ได้นะคะอ่ะครูแรงเงาทึบเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะจากแถบนะคะเราจะหานะคะรัศมีของการหมุนก่อนนะคะครูบอกแล้วนะคะว่ารัศมีของการหมุนเนี่ยนะคะคือระยะจากแกนหมุนนะคะถึงกราฟระยะจากแกนหมุนเราดูตามตามแถบนะคะแกนหมุนนะคะคือตรงนี้ค่ะคือแกน x นะคะระยะจากแกนหมุนนะคะถึงกราฟก็คือตรงนี้ค่ะนะคะแสดงว่านะคะบริเวณตรงนี้ตรงนี้นะคะคือรัศมีของการหมุนส่วนนี้คือรัศมีของการหมุนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะครูขอเขียนแบบนี้ นะคะ อันนี้จะเป็น r นะคะ r เป็นรัศมีของการหมุนนะคะ ซึ่ง r ในที่นี้นะคะจะเท่ากับนะคะ fx นะคะ r จะเท่ากับ fx นะคะ อย่าลืมนะก่อนหน้านี้เราเรียนมาแล้วนะคะว่า รัศมีของการหมุนเป็นระยะจากแกนหมุนถึงกราฟนะคะ แล้วก็กราฟของเราคือ y เท่ากับ fx เพราะฉะนั้นเราจะได้ r เท่ากับ fx นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเทียบแล้วนะคะ y เท่ากับ fx นะคะ y เท่ากับ fx นะคะ เท่ากับว่านะคะ fx ของเรานะคะ ก็คือ square root x ค่ะ fx ก็คือ square root x นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ระยะจากแกนหมุนนะคะ หรือในที่นี้คือ r นะคะ ระยะจากแกนหมุนถึงกราฟ คือรัศมีของการหมุน เราจะได้ r เท่ากับ square root x ค่ะนะคะ เราจะได้ r เท่ากับ square root x นะคะ ครูจะเริ่มต้นนะคะที่นะคะที่อะไรนะคะ ที่สูตรนะคะในรูปทั่วไปนะคะ สูตรในรูปทั่วไปคือนะคะ จาก v เท่ากับ pi นะคะ integrate นะคะ r กำลังสอง dx นะคะ r ในที่นี้นะคะคืออะไรนะคะ r คือ square root x ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ pi นะคะ integrate นะคะ square root x นะคะ ทั้งหมดกำลังสองเราก็ dx นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราอินทิเกรตจากไหนถึงไหนนะคะ พื้นที่ที่เรานำไปหมุนเนี่ยนะคะ เริ่มต้นที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ ไปสิ้นสุดนะคะที่ x เท่ากับสี่นะคะ เริ่มต้นนะคะที่ x เท่ากับหนึ่งนะคะ ไปสิ้นสุดที่ x เท่ากับสี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะอินทิเกรตนะคะจากหนึ่งถึงสี่ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราตั้งสมการเราได้ v แล้วนะคะ เราก็อินทิเกรตค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะประยุกต์ใช้อินทิกรัลจำกัดเขตละนะคะ ก่อนอื่นนะคะ square root เจอกำลังสองจะหมดไปนะคะ นั่นแปลว่าเราจะต้องอินทิเกรตนะคะ x dx อินทิเกรต x นะคะ เราจะได้เป็นนะคะ x กำลังสองส่วนสอง นะคะ ได้เป็น x กำลังสองส่วนสองนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือ x เท่ากับหนึ่งถึง x เท่ากับสี่ค่ะนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราหาอินทิกรัลจำกัดเขตค่ะ อย่าลืมนะคะ อินทิกรัลจำกัดเขตนะคะ เอาขอบเขตบนแทนค่า x ก่อน แล้วก็ลบด้วยขอบเขตล่างนะคะ แทนค่าที่ x นะคะ เราก็นำสี่นะคะไปแทนก่อนนะคะ สี่กำลังสองนะคะ ส่วนสอง ลบด้วยหนึ่งกำลังสองส่วนสองนะคะ สี่กำลังสองนะคะ เราได้สิบห นะคะ เราก็จะได้ สิบหก ส่วนสอง ลบด้วย หนึ่ง ส่วนสอง นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเราจะตอบนะคะ สิบห้า พายส่วนสองนะคะ หรือ สิบห้า ส่วนสอง พายก็ได้นะคะ ครูขอเขียนเป็นนะคะ สิบห้า พายนะคะ แล้วก็ส่วนสองแบบนี้ค่ะนะคะ หน่วยของปริมาตรนะคะ คือลูกบาศก์หน่วยค่ะ คือลูกบาศก์หน่วย ใส่หน่วยให้เขาด้วยนะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างแรกนะคะของการหาปริมาตรของรูปทรงตันนะคะ โดยวิธีดิสนะคะ หรือโดยวิธีแบบจานนะคะ สังเกตนะคะว่าวิธีแบบจานของเราเนี่ยนะคะ บริเวณที่เรานำมาหมุนเนี่ยนะคะ หรือพื้นที่ที่เรานำมาหมุนนะคะ เขาจะอยู่ติดนะคะกับแกนหมุนเลยนะคะ เขาจะอยู่ติดกับแกนหมุนตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปที่นะคะตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเนี่ยนะคะ เขาให้เราหาปริมาตรของรูปทรงตันนะคะ ที่เกิดจากการหมุนพื้นที่นะคะ ระหว่างเส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กับแกน x นะคะ บนช่วง ศูนย์ สี่ นะคะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาไม่ได้วาดรูปมาให้นะคะ เราจะต้องวาดรูปเองนะคะ แล้วก็เส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ไม่ยากนะคะ เส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ เวลาที่เราจะวาดกราฟเส้นตรงนะคะ เราอาจจะต้องทบทวนนะคะ บทที่หนึ่งสักนิดหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะวาดกราฟเส้นตรงนะคะ เราต้องการจุดเพียงสองจุดก็พอนะคะ เราต้องการจุดเพียงสองจุดอ่ะ สมมุติว่านะคะ ครูแทน x เป็นศูนย์ ครูก็จะได้ y เป็นศูนย์ ครูแทน x เป็นหนึ่ง ครูก็จะได้ y เป็นสองค่ะนะคะ เรานะคะมาวาดกราฟกันนะคะเสร็จแล้วนะคะ จะเลื่อนนิดนึง อ่ะ วาดกราฟก่อน วาดกราฟก่อน อ่ะ ได้แล้วนะคะ กราฟนะคะจะผ่านนะคะ ศูนย์ ศูนย์ นะ นะคะ ก็ อ่ะ แกน x แกน y นะคะ ใส่ให้ครูด้วยนะคะ โจทย์บางข้อเราจะต้องวาดกราฟเองนะคะ โจทย์บางข้อเราจะต้องวาดกราฟเองนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นกราฟของ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็นะคะ เขาให้นะคะเราหมุนพื้นที่ระหว่างเส้นตรง y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ กับแกน x นะคะ บนช่วง ศูนย์ สี่ นะคะ x เป็นศูนย์นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ x เป็นสี่นะคะ อ่ะ เราเอาคร่าวๆเนาะนะคะ เราก็จะได้นะคะ ตรงนี้เป็นสอง อ่ะ ตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นสอง ตรงนี้เป็นสี่ ก็นะคะ อันนี้ศูนย์นะคะ ตรงนี้ศูนย์ อันนี้ x เป็นสี่ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ บริเวณที่นะคะ เราต้องการนะคะ จะ นำไปหมุนรอบแกน x นะคะ ก็คือนะคะ บริเวณที่ครูแรงเงานะคะ เติมโจทย์ให้ครูนิดนึงนะคะ เติมโจทย์ให้ครูนิดนึงว่านะคะ โดย หมุน รอบ แกน x ค่ะ โดยหมุนรอบแกน x นะคะ เพราะว่าโจทย์ครูไม่สมบูรณ์นะคะอ่ะเสร็จแล้วนะคะ เอ่อ เราต้องการจะหมุนนะคะ พื้นที่นะคะ ที่ครูแรงเงาดังรูปนะคะ หมุนรอบแกน x นะคะ ทำสัญลักษณ์หมุนรอบไว้ด้วยนะคะ อ่ะ หมุนรอบแกน x นะคะ แล้วก็นะคะ ทีนี้นะคะ สังเกตนะ พื้นที่ที่เรานำไปหมุนเนี่ยนะคะ จาก ศูนย์ถึงสี่นะคะ จาก ศูนย์ถึงสี่นะคะ แสดงว่านะคะ เดี๋ยวเวลาที่เราทำนะคะ เราจะต้องอินทิเกรตจาก ศูนย์ถึงสี่ค่ะนะคะ เราจะต้องอินทิเกรตจาก ศูนย์ถึงสี่นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาหารัศมีของการหมุนก่อน นะคะ เรามาหารัศมีของการหมุนก่อนนะคะ อ่ะ เราก็สร้างแถบเลยนะคะ เราก็สร้างแถบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากแถบเนี่ยนะคะ จากแถบ ระยะจากแกนหมุนนะคะ ถึงกราฟ ระยะจากแกนหมุนถึงกราฟ คือระยะนี้นะคะ เท่ากับว่านะคะ รัศมีของการหมุนนะคะ คือตรงนี้ค่ะ ครูต่อไปข้างนอกนะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรัศมีของการหมุนนะคะ เขียนไว้ข้างนอกแบบนี้นะคะ รัศมีของการหมุนนะคะ r จะเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ นะคะ เอฟ เอ็กซ์ ในที่นี้นะคะ คือ สอง เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะ คือ เอฟ เอ็กซ์ ที่เราจะไปแทนนะคะ คือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับว่า r ของเรานะคะ จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ค่ะ นะคะ r เท่ากับ y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ เราไม่ต้องหาขอบเขตเองนะคะ โจทย์บางข้อนะคะ เราจะต้องหาขอบเขตเองนะคะอ่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ เราก็เริ่มจากนะคะ v เท่ากับนะคะ pi integrate นะคะ r กำลังสอง dx เราก็จะได้ pi นะคะ integrate นะคะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง dx เสร็จแล้วเราอินทิเกรตจาก ศูนย์ถึงสี่ นะคะ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรายังอินทิเกรตไม่ได้นะ เพราะอะไร เพราะ สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองนะคะ เราต้องจัดการยกกำลังสองเขาก่อนนะคะ เราจะได้ สี่ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะคะ เท่ากับว่าเราจะต้องอินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง dx นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อินทิเกรต สี่ เอ็กซ์ กำลังสอง dx นะคะ เราจะได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น พาย สี่ เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสาม จากศูนย์ถึงสี่ นะคะ สี่ เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามจากศูนย์ถึงสี่นะคะเราแทนค่าค่ะเราแทนค่านะคะ เรานำสี่ไปแทนก่อนนะคะเราก็จะได้พายนะคะคูณอยู่กับนะคะ สี่กำลังสามนะคะสี่กำลังสามเจอสี่ข้างหน้านะคะ สี่กำลังสาม สี่ สี่ สิบหก สิบหก สี่ หกสิบสี่นะคะเจอสี่ข้างหน้าอีกนะคะก็จะเป็นนะคะสองร้อยห้าสิบหกนะคะส่วนด้วยสามแล้วก็ตัวหลังแทนด้วยศูนย์ก็ลบศูนย์นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะได้คำตอบคือคืออะไรนะคะคำตอบที่เราได้นะคะเราจะได้เท่ากับนะคะสองร้อยห้าสิบหกพายนะคะส่วนด้วยสามนะคะหน่วยนะคะของปริมาตรคือลูกบาศก์หน่วยค่ะนะคะ ตอบค่ะ